มื้อนี้พวกเฮามาร้านจีนอีกแล้วจ้า ร้านจีนวีมาร์ทอยู่เดียรานะคะ อยากกินฮะเก๋ามากเลย <laughs> สามีหนูก็อยากกิน หนูก็เลยพาเพิ่นมากินเด้อจ้า ต้องป้อนแหน่เด้อ ต้องเอาใจเพิ่นแหน่ ช่วงนี้เพิ่นดูแลดี ซอยเฮาตลอด มีคนสงสัยอยู่คือกันว่าสามีคือถ่ายวิดีโอนำได้ตลอดเลย เพิ่นบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ มื้อนี้หนูสิมาบอกเด้อจ้า สามีหนูมีงานประจำนะคะ เฮ็ดงานประจำ เฮ็ดงานบริษัทธรรมดานี่ล่ะค่ะ แล้วหนูก็เว้ามาตลอดเลย สามีบ่แม่นคนดูไบ เป็นคนจอร์แดนนะคะ เพิ่นมาอาศัยอยู่นี่กับพี่สาวกับครอบครัวเพิ่นเด้อค่ะ พี่สาวเพิ่นแต่งงานกับคนอังกฤษจ้า มีบริษัท มีบ้านอยู่นี่นะคะ เมื่อก่อนเพิ่นก็จะอยู่กับพี่สาวเพิ่นจ้า พอพวกหนูแต่งงานกัน พวกหนูก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างนอกนะคะ กลางวันเพิ่นจะเฮ็ดงานค่ะ ส่วนกลางคืนก็พาหนูมาขับรถซื้อของ พาย่างตลาดซื้อของนะคะ หิ้วของ หิ้วน้ำหอม หิ้วชุดที่หนูใส่นี่ล่ะจ้า ไปขายนะคะ ถึงบ้านตี 2 ตี 3 เด้อ แล้วเพิ่นก็นอนแค่ 3-4 ชั่วโมงเองนะคะ แล้วก็ตื่น 8 โมงเช้าไปเฮ็ดงานค่ะ กลับมา 5 โมงแลงแบบนี้ทุกมื้อเลย ทุกๆวันเพิ่นจะกลับมา 5 โมงแลงแม่นบ่ 6 โมงแลงเพิ่นก็เตรียมตัวละหมาดจ้า เฮ็ดอิหยังธุระให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเพิ่นก็นอนเอาแรง 1 ถึง 2 ชั่วโมงค่ะ ตื่นขึ้นมาราวๆ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม บางทีก็บ่มีเวลานอนเลยนะ เพิ่นก็พาหนูมาขับรถออกมาข้างนอกนะคะ พวกหนูอยู่นอกเมืองนะคะ บ่ได้อยู่ในรัฐดูไบ แต่ว่าเข้ามาในรัฐดูไบแบบ 2-3 มื้อครั้ง บางครั้งก็ทุกมื้อเลยนะคะ ขับรถ 80 กิโลเลยจ้ะ เกือบ 100 กิโลเพื่อเข้ามาที่ดูไบนะคะ จำเป็นอีหลีที่เพิ่นจะต้องนอนเอาแรง 1 ถึง 2 ชั่วโมงค่ะ บ่จั่งซั้นเพิ่นสิหลับในเด้อ แต่กี้หนูเฮ็ดขนมไทยขายคือกัน เพิ่นก็มาซอยหนูเฮ็ดขนมไทย เสร็จแล้วก็ขับรถมาส่งขนมนะคะ ขยันค่ะ ขยันนะ พวกหนูก็หวังว่าสักมื้อพวกหนูจะรวยเด้อจ้ะ แต่ว่าขยันด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ มีคนว่าอยู่เป็นหยังบ่ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ด แต่ว่าหนูก็เรียนจบปริญญาอยู่จ้ะ แต่ว่าหนูมักเป็นแม่ค้านะคะ สมัยแต่กี้ก็เฮ็ดงานอยู่ไทย เฮ็ดงานบริษัทเด้อ แต่ว่าเอาอีหลีนะคะ อาชีพที่เฮ็ดแล้วมีความสุขที่สุดสำหรับหนูเลยนะ หนูจะบอกสำหรับความคิดหนูนะ หนูมักเป็นแม่ค้าขายของ ชีวิตหนูก็บ่ทันได้ประสบความสำเร็จสมบูรณ์ 100% ค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกล่ะจ้า เลิกสนใจชีวิตคนอื่นนะคะ หนูพยายามโฟกัส เวลาถืกคนด่า ถืกคนเว้าใส่ร้ายป้ายสี หนูก็บ่เอามาคิดใส่ใจเด้ พยายามโฟกัสในสิ่งที่หนูเฮ็ดนะคะ มาหาขายของ มาหาเฮ็ดการเฮ็ดงานขายของนะคะ สิ่งที่มันพัฒนาตัวเองนะคะ เหมือนหนูเป็นแม่ค้าหิ้วชุดน่ะ แต่กี้หนูก็บ่มีชุดพวกนี้ใส่ดอก ก็เคยใส่เสื้อยืดกางเกงยีนคือกันล่ะจ้า แต่ว่าเฮามาย่างตลาด เฮามาเห็นชุด เห็นของจั่งซี้ เฮามาซื้อของให้ลูกค้า เฮาก็ได้ติดไม้ติดมือกลับไป กลายเป็นว่าหนูก็มีเสื้อผ้าสวยๆใส่มาตลอดนะคะ มันก็เลยบ่แปลกนะ หนูเป็นแม่ค้าค่ะ ผู้ใดสิว่าใส่หนูอิหยังก็ซ่าง หนูจะตอบมาตลอดเลย หนูเป็นแม่ค้า แล้วหนูก็มีความสุขนะคะ พ่อแม่ส่งเรียนมาสูงก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอาชีพที่หนูเฮ็ดแล้วหนูภูมิใจ แล้วหนูมีความสุขที่สุดก็คือการขายของ การได้มาย่างตลาดเลือกหาของนะคะ คนเฮาเฮ็ดอิหยังให้ที่มันมีความสุขก็พอแล้วจ้ะ จั่งหนูอยากบอกคนที่บ่มักหนูคือกันเด้อ มาเบิ่งหนูแล้วก็คันร้อนรนจิตใจอย่ามาเบิ่งเด้อค่ะ เอาเวลาไปเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขนะคะ